พี่บ้างจ๋าวันนี้เปิดตัวเป็นทางการแล้วนะเป็นไงบ้างความรู้สึก
ครับ ก็ความรู้สึกดีใจครับ แล้วก็ฝากตามน้องๆ XEBIS ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผลงานน้องๆเนี่ยมีเยอะมาก เราจะเน้นรายการที่เข้าถึงเป้าหมาย Gen Z Gen Alpha นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Hello Doctor ทางช่อง Workpoint นะครับ แล้วก็จะมีรายการออนไลน์อีก 3 รายการนะครับ ที่เริ่มออกอากาศแล้วมีรายการDocumentary Behind the Scene แล้วก็ Local ขอทุกชื่อนะครับ รายการเนี้ย ติดตามได้ในXEBIS ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกสัก 2 เดือน เดี๋ยวเราจะมีตัวซีรีส์แนวตั้งที่เป็นแบบ full production อันนี้ติดตามได้จะเป็นเรื่องแบบไหนตอนนี้พล็อตออกมาแล้ว เดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าจะมีการถ่ายทำกันละ แล้วก็ประมาณเดือนกันยาตุลาน่าจะได้ชมกัน แต่ว่าเป็น Exclusive Content ที่ชมได้ใน TikTok เท่านั้น แล้วก็ในแผนเนี่ย ไปถึงปลายปีเดี๋ยวอาจจะมีเพลงทั้ง สัก3เพลง แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันติดตามเราอีกทีหนึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับXEBIS Artist น้องๆทั้ง 16 คนเนี่ยเราเป็น unit ที่ไม่ตายตัวนะครับ อาจจะมีแบบกลุ่มแบบย่อยแบบเป็น unit พิเศษ หรือมีแบบเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยว เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันกับน้องๆนะครับ ตามติดไปกับรายการของเรา แล้วก็ต้นปีหน้าไตรมาสแรกจะมีซีรีส์จะเป็นซีรีส์แบบไหนรอติดตามชมครับ ขอบคุณครับ
ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมฮะว่าการเฟ้นหาน้องๆมาเข้าสู่โปรเจกต์นี้ฮะมายังไงฮะที่มาของน้องๆแต่ละคนในการคุณสมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับครับ ก็ ดูจากความสามารถครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนเนี่ยมีความสามารถหมด แล้วก็เราเรียกมานั่งคุยกัน แล้วก็อย่างที่บอกเราคุยกันเรื่องของทัศนคติ แล้วก็ความตั้งใจ อย่างที่บอกครับวันนี้XEBIS เราเนี่ยก็ เราเปิดตัวมาปั๊บเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนศิลปินเลย มีงานรองรับมีกิจกรรมให้ทำถ้าเดี๋ยวติดตามจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากนี้น้องๆทุกคนนะครับ จะได้ไปบางคนไปอยู่ใน ตลกหกฉากบางคนไปอยู่ในรายการบางอันของรายการ Workpoint หรือบางทีอาจจะมี unit อื่นๆที่เดี๋ยวผมแทรกเข้ามาอีกทีแต่ว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนครบเครื่องหมด บางคนเต้นเก่งร้องเพลงเพราะบางคนพูดได้หลายภาษา ซึ่งอันนี้ครับเป็นข้อดีของเราที่เราจะทำการสื่อสารแล้วก็ ทำโชว์ต่างๆ ไปยังกลุ่ม อย่างที่บอกครับตลาดเรามีเมืองไทยก็จริงแต่ว่า partner ของเราเนี่ยมีต่างประเทศด้วย ผมก็มุ่งหวังว่าน้องๆเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของศิลปินไทยไปสู่ระดับเอเชียนะครับ
การ training นะฮะรู้สึกว่าเราก็เคี่ยวเข็ญน้องๆเยอะเหมือนกันในการ training เด็กน้องๆแต่ละคนเลย
ก็จะมีฝั่งพี่ทัศน์ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์ นะครับเขาเป็นฝ่ายที่ดูแลศิลปิน ซึ่งก็ น้องๆก็จะรู้ว่าจริงๆโหดมาก ถ้าอยากดูว่าโหดขนาดไหนเนี่ยต้องไปติดตามดูในรายการ documentary รายการเนี่ยครับก็จะเห็นว่ากว่าที่ทุกคนจะเห็นโชว์เนี่ยหรือเป็นอะไรเนี่ยค่อนข้างฝึกหนักกันประมาณนึงแล้วก็เหนื่อยยากแสนเข็ญแล้วก็น้องๆก็จะรู้ว่าพี่เขาดุดุมากเพียงแต่ว่ากว่าจะมีวันนี้ต้องบอกว่าดุดุประมาณนึงนะครับ
อ่าฮะ
ก็อยากให้ไปติดตามชมในรายการนะครับ
โอเคอ่ะเป็นเด็กๆบ้างแนะนำตัวบ้าง
เด็กๆแนะนำตัว
นิดนึงอ่ะเด็กๆทีละคนเลยนะลูกเอาแบบเมื่อกี้เลยมีท่ามีเธอด้วยลูก energy แบบเดินมาทีละคนลูกเอา
ลงก่อนนะ
อ่ะหนูก็ได้ลูกไป
ลงก่อนนะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา XEBIS ค่ะ
อ่ะแต่ละคนเลยลูกเดินเข้ามาแนะนำตัวแต่ละคนเอา energy มาไปลูกใครก็ได้มา อ่ะไปก่อน เดินมาเลยลูกเดินมาตรงกลางก่อนลูกแล้วก็ค่อยเดินออก
สวัสดีค่ะ
เชิญเชิญเลิศได้เลยลูกไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ่น XEBIS ค่ะ
โอเคอ่ะต่อมาเลยลูก
เร็วครับยืนเร็วนะครับ
สวัสดีครับแบรี่ XEBIS ครับ
เร็วครับเร็วครับรวดเร็วครับ
สวัสดีค่ะอลิส XEBIS ค่ะ
เก่งมาก
สวัสดีค่ะ ชิเน่ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับโฟก XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะพิงกี้ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับซันรัต XEBIS ครับผม
สวัสดีครับยอน XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะอิน XEBIS ค่ะ สวัสดีค่ะปลื้ม XEBIS ค่ะ
ว้าว ว้าว
เอามา
สวัสดีครับเจมส์เจมีเอ XEBIS ครับ
สวัสดีครับพอตเตอร์ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะมาโกะ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับเคนจิ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะออร์แกน XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับกาฟิล XEBIS ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการไอดอลไทยตัวแทนมาลูกเลยโอเคมา
ผมรู้สึกว่าแบบผมดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากครับแล้วผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนอ่ะดีใจมากๆเหมือนกันเพราะว่าทุกคนอ่ะฝึกหนักแล้วก็ train หนักมากในทุกวันเลยต้องขอบคุณพี่บาสครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทมากๆครับที่จัดงานจัดคอนเทนต์ให้เรา ปีนี้จนถึงปีหน้าเลยครับก็ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับ XEBIS Entertainment นะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
เรามองภาพในวงการนี้ยังไงฮะวงการเป็นไอดอลเนี่ย
ผมด้วยครับ
ได้เลยครับ
ช่วยกันหน่อยก็ได้ครับมา อะไรนะครับ
เรามองภาพการไอดอลเป็นยังไงสามารถเรา
แต่ว่า
ประสบการณ์
ก็จริงๆแล้วไอดอลแบบว่าไม่ได้ แค่โชว์อย่างเดียวเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้ด้วยอะค่ะ ก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่าน้องๆคนไหนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างนี้ก็อยากให้พยายามแล้วก็สู้ๆต่อไปค่ะ
เอาวันนี้ก็มีเพื่อนๆศิลปินมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยเป็นไงบ้างตัวแทนเข้ามาก่อนเลยลูกมา
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่เพื่อนๆ T-POP นะคะ มาให้กำลังใจกันทั้งเพื่อนๆของหนูเอง แล้วก็เพื่อนๆของน้องๆเองนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่สละเวลามาร่วมยินดีให้กับครอบครัวของพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดี ๆ เลยนะคะฝากติดตามกันด้วย แล้วก็หวังว่าอนาคตจะได้ร่วมงานด้วยกันนะคะ
เอาสุดท้ายฝากแฟนๆครับติดตามผลงานของ XEBIS เราหน่อยมาสองภาษายังไงสองภาษา
ครับผมภาษาไทยก่อนนะครับผม
ต่อไป
ก็พวกเรา XEBIS นะครับทั้ง 16 คนนะครับก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับคนดูทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับ ติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube X หรือว่า TikTok นะครับเพียง search ไปว่า XEBIS Entertainment นะครับเดี๋ยวภาษาอังกฤษเนี่ยฝากน้องเปิ้มเลย
เออ
So for the Inter fans, I would like to say please stay tuned and follow the upcoming projects from XEBIS Entertainment. Exciting things are on the way, and we can't wait to share them with you guys on our platform: TikTok, X, YouTube, Instagram, and Facebook. So make sure you guys follow us on everywhere and stay connected.
อ่ะพี่บาสสุดท้ายฝากอีกทีหนึ่งพี่แบบเราฝากแฟนๆหน่อยพี่กับ XEBIS ของเรา
ก็ ฝาก XEBIS Entertainment นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็สำหรับแฟนคลับเบค นะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับเบคทำคอนเสิร์ตต่างๆ รักเบคยังไงอยากให้รักน้อง XEBIS แบบนั้นนะครับ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่บาสสุดท้ายแล้ว การต่อยอดน้องๆจะเป็นไงฮะอย่างจากจบโปรเจกต์ หมายความว่าอาจจะจบรายการแล้วนั่นนู่นนี่แล้วเลยครับ
อ๋อก็อย่างที่บอกครับก็จริงๆมีแผนยาวเลยครับ นอกจากรายการที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดือน มีรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint มีรายการ Documentary ที่เมื่อกี้ผมบอก Documentary Behind the Scene รวมไปถึงโลคอนะครับขอเช็คชื่อ เดี๋ยวเราจะมี ซีรีส์แนวตั้งนะครับที่เป็นแบบ Full Production นะครับที่เป็น Exclusive Content เฉพาะใน TikTok เท่านั้นนะครับ ก็มาติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นปีหน้าเป็นซีรีส์แนวนอน จะเป็นซีรีส์เรื่องแบบไหนยังไง
อ่า
เป็นคู่หรือเป็นอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลง ก็เดี๋ยวมีเพลงเนี่ยเป็นแยก unit อยู่
แยกเป็น unit นะ
ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกครับของเราเป็นแบบว่า
จะ
XEBIS ที่เราเป็นแบบไร้ขอบเขต เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเพลงนี้จะเป็น unit แบบไหน เพลงนี้จะเป็น unit ไหนให้ติดตามกัน และอาจจะมีเดี่ยวด้วย ก็มาลุ้นกันว่าใครจะร้องเดี่ยวคนแรกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันก็ยาวยิงยาวไปถึงไตรมาสแรกตรงนี้มีแผนหมดแล้วครับ
ในแต่ละ unit จะแบ่งแยกเลยไหมครับว่าชายหญิงหรือว่าหญิงชายค้ากันไปในแต่ละ unit
เดี๋ยวรอติดตามดูแต่เรามีแผนแล้วครับแต่เราอุบไว้ก่อน
ว้าวแน่นอนว้าวแน่นอนเออโอเค
ว้าวแน่นอนว้าวแน่นอน นะครับเพราะอย่างที่บอกเราเป็น unit ที่แบบ ยังไม่มีรูปแบบตายตัว แต่ว่าอยากให้ติดตาม แล้วก็น้องๆทุกคนมีความสามารถหมดนะครับ ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับ
ได้เลยครับผมโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ